สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ Wait and See บริหารพอร์ตให้สมดุล ไม่ใช้ leverage มากเกินไป และควรมีวินัยในการลงทุน นักลงทุนเน้นบริหารพอร์ตให้สมดุล รอความชัดเจนของทิศทาง ไม่แนะนำให้ถือครองสถานะในเวลานี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ แนวต้านจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ เหรียญค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางความไม่แน่นอนในตลาดการเงิน ที่เริ่มกลับมามีความผันผวนต่อเนื่อง ส่งให้เกิดแรงเทขายทำกำไรและมีสภาพคล่องอีกครั้ง จึงทำให้ราคาทองหลุดระดับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ซึ่งเป็นแนวรับระยะสั้นลงมา อย่างไรก็ดีตลาดยังมีความกังวลต่อไวรัสโคโรนาที่มีการติดเชื้อมากกว่า แปดแสน ราย และมีข้อมูลติดเชื้อเพิ่มขึ้นทะลุ สี่หมื่น ราย ขณะที่นิวยอร์กกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดแห่งใหม่ โดยสหรัฐล่าสุดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นพุ่งทะลุ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน ราย ทางด้านอิตาลีมีผู้เสียชีวิตมากที่สุด แตะ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ราย รองลงมาเป็นสเปนที่มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ราย ขณะตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆออกมาแย่ลงกว่าเดิม แม้จะดีกว่าที่คาดการณ์ก็ตาม สำหรับดัชนีดอลลาร์มีการปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่บริเวณ เก้าสิบเก้าจุดหก จุด และเช้านี้อ่อนค่าต่อมาที่ เก้าสิบเก้า จุด ในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ปิดลบ สี่ร้อยสิบจุดสามสอง จุด หรือลบ หนึ่งจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งหก จุดค่ะ และกลับมาพบกับบุญครองพรในรีพอร์ตในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกานะคะ และอย่าลืมกลับมาติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ